เวียดนามก็จะเอาให้ได้เหมือนกันนะคะศึกแห่งศักดิ์ศรีในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยเวียดนามเดินหน้าเจรจาญี่ปุ่นค่ะขอ โฟร์ ที หรือว่าทรันทิทันทุยนะคะกลับมาเล่นซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ให้ได้ฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้นะคะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้อีกนะคะปลายปีนี้นะระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของเหรียญทองเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของชาติที่ต้องคว้าเหรียญทองให้ได้เช่นกันนะคะเวียดนามประกาศชัดออกมาค่ะว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยจะต้องมี โฟร์ ที ทรันทิทันทุยลงสนามให้ได้ไม่ว่าต้องเจรจากับญี่ปุ่นยากแค่ไหนพูดก่อนเลยนะคะว่า โฟร์ ที หรือว่าทรันทิทันทุยเนี่ยตอนนี้เข้าร่วมที่สโมสรญี่ปุ่นนะคะในทีมกุนมาร์กกรีนวิงนะคะซึ่งเป็นทีมที่น้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์เนี่ยได้เล่นไปในฤดูกาลที่แล้วหลังจากจบวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โฟร์ ที ทันทีทันทุยนะคะจะต้องเริ่มเล่นลีกอาชีพในสโมสรญี่ปุ่นเนี่ยในวันที่ หก เจ็ด ธันวาคมนะคะและวันที่ แปด เนี่ยกรีนวิงเนี่ยจะสามารถส่งตัว โฟร์ ที กลับมาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รู้ว่าเขาจะยอมส่งมาหรือไม่นะคะซึ่งมันเป็นเวลาที่สั้นมากในการเข้าแคมป์ทีมชาติของ โฟร์ ที ถ้าจะกลับมาร่วมซีเกมดราม่าในการเจรจานี้นะคะ วี เอฟ วี สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็ต้องเจรจาโดยตรงกับกุนมาร์กรีนวิงนะคะปัญหาคือซีเกมเนี่ยมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่มันอยู่ในฐาน FIVB ด้วยหรือไม่ได้อยู่ในฐาน เอ วี ซี ด้วยนะคะเพราะการแข่งขันซีเกมเนี่ยเป็นการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ภายใต้การบริหารของสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็ไม่รู้ว่ากรีนวิงจะสามารถเซ็นให้ โฟร์ ที หรือว่าทันทีทันทุยเนี่ยกลับมาร่วมซีเกมได้หรือไม่เชื่อมโยงกับทีมชาติไทยค่ะทีมชาติไทยเนี่ยก็มีการติดต่อผู้เล่นที่เล่นในลีกอาชีพต่างๆให้กลับมาแข่งขันในรายการซีเกมเช่นกันเอาตรงทั้งเวียดนามและไทยก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกค่ะก็เจรจาเพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยกลับมาเล่นในซีเกมในนามประเทศตัวเองเพราะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของภูมิภาคแต่เวียดนามเขาดูจะจริงจังกว่านะคะคือเหมือนเขาก็ไม่ได้มีการเตรียมการไว้แบบประเทศไทยค่ะเนื่องด้วยประเด็นเรื่องการตรวจเพศที่เจ้าภาพอย่างประเทศไทยเนี่ยมีการประกาศชัดเจนแล้วว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้จะมีการตรวจเพศกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะคะไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะตรวจเพศใครแต่ว่าประกาศออกมาแล้วว่ามีการสุ่มตรวจเพศแน่นอนดังนั้นเนี่ยทางเวียดนามเขาก็รู้สึกได้ว่าเขาก็ไม่สามารถมั่นใจ ในตัวผู้เล่นอย่างตู้เย็นหรือว่าเงียนที่บิสเตียนนะคะว่าตู้เย็นจะถอนตัวก่อนการแข่งขันเริ่มหนึ่งวันเหมือนการแข่งขันระดับโลกหรือไม่เพราะขนาดการแข่งขันระดับโลกเนี่ยตู้เย็นยังกล้าที่จะแบบมาบอกทางสมาคมมาบอกทางโค้ชเพื่อถอนตัวถึงแม้มันจะเป็นรายการใหญ่ซึ่งมันเป็นผลกระทบต่อทีมมากๆนะคะเพราะส่งชื่อเล่นอะไรไปแล้วและการแข่งขันซีเกมล่ะซึ่งมันไม่ได้เป็นรายการใหญ่ขนาดนั้นตู้เย็นอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรมากถอนตัวได้เลยซึ่งถ้าถอนตัวครั้งนี้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามนี่หูทุกคนใส่ยับเลยนะแอดไม่อยากจะพูดว่าคอมเมนต์เดือดทางฝั่งเวียดนามเขาเรียกได้ว่าประนามตู้เย็นเลยแหละถ้าถอนตัวในครั้งนี้ถือว่าตู้เย็นประกาศชัดเลยว่าตัวเองแบบเออเป็นเป็นเพศนั้นอะเวียดนามเขาก็เลยต้องโฟกัสไปที่โฟทีธานิทันทุยให้มาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมในประเทศไทยให้ได้เพราะเป็นตัวหลักเป็นความหวังสุดท้ายของทีมชาติเวียดนามเป็นความหวังใหญ่เพียงหนึ่งเดียวของทีมชาติเวียดนามหัวเสาหมายเลขหนึ่งของทีมชาติเวียดนาม วี เอฟ วี ก็เตรียมเจรจากับกรีนวิงเต็มที่เลยนะคะเพื่อให้มาสู้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ให้ได้เพราะว่าเวียดนามก็เอาชนะไทยในรายการซีวีลีกสนามที่สองไปแล้วซีเกมก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เวียดนามเขาก็หวังเหมือนกันว่าจะเอาชนะไทยให้ได้ก็รอดูค่ะว่ากุนม้ากรีนวิงเนี่ยจะสามารถปล่อยโฟทีธานิทันทุยกลับมาเล่นซีเกมได้หรือไม่หรือแม้แต่สโมสรอื่นๆนั่นแหละค่ะที่ทัพสาวไทยไปร่วมเนี่ยในลีกญี่ปุ่นเนี่ย จะสามารถปล่อยตัวสาวไทยออกมาได้กี่คนยังไงรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพราะเรื่องตรวจเพศที่ไทยประกาศทำให้เวียดนามก็ต้องเจรจาครั้งใหญ่ในการเอาโฟทีกลับมาสู้ศึกซีเกมให้ได้ค่ะเพราะว่าอีกคนนึงก็ไม่มั่นใจแล้วค่ะจะถอนตัวหนึ่งวันหรือครึ่งวันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้